สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้านี้แวะมาดูกุ้งฝอยนะคะที่ปล่อยไปนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะผลปรากฏว่าก็มีกุ้งที่น็อกน้ำนะคะเพราะว่าแม่ไหมนะปล่อยกุ้งฝอยลงไป3ครั้งนะคะเพราะว่า ก็หาในสระที่บ้านนะได้3ครั้งก็เลยเอามาปล่อยแล้วก็รู้สึกว่ารอบสุดท้ายเนี่ยจะมีปัญหาเพราะว่า แม่ของแม่ไหมเปิดน้ำประปาใช่ไหมเต็มแล้วทีนี้แม่ไหมก็ไม่ได้ตักน้ำในสระไงในช่วงจังหวะที่เอากุ้งฝอยใส่ถังแล้วจะมาที่สวนนี้นะคะมาใส่ในกระมังเนี่ยแม่ไหมก็เลยใช้น้ำประปาใส่แป๊บเดียว กะว่าคงไม่เป็นไรมั้งอะไรประมาณนี้ปรากฏว่า พอน้ำในสระมาใส่น้ำประปาแล้วก็มาลงน้ำบาดาลเนี่ยปรากฏว่า กุ้งน็อกน้ำค่ะแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายรอบที่3นั่นแหละค่ะที่ว่ามีการน็อกน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้แม่ไหมก็พยายามเก็บกุ้งที่ไม่รอดออกนะคะแต่ก็ยังเหลือกุ้งที่รอดเยอะแต่ว่า ในระหว่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่อันตรายอยู่นะคะเพราะว่า เขากำลังปรับสภาพกับน้ำกับที่อยู่แห่งใหม่ของเขา เราก็ต้องคอยมาดูนะคะอันดับแรกเลยจะต้องรักษา น้ำไม่ให้เน่านะคะทำยังไงก็ได้ให้น้ำใสสะอาดนะคะส่วนน้ำประปานะคะถ้าจะใช้นะคะก็ควรจะพักน้ำเพื่อให้กลิ่นคลอรีนหายก่อนนะคะแต่ว่าแม่ไหมไม่ได้ใช้น้ำประปาเลี้ยงนะคะก็ใช้น้ำบาดาลเลี้ยงค่ะน้ำบาดาลนี้เราก็พักไว้นะคะพักไว้ก่อน ถึงเอามาเลี้ยงได้ค่ะ ต้องหากุ้งที่ไม่รอดนะคะเขาจะจมอยู่ใต้ก้นกระมังนะคะจะสามารถมองเห็นได้เลยเพราะว่าแม่ไหมไม่ได้ใส่ดินนะคะ เราต้องเก็บออกให้หมดเลยเพราะว่า เขาอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียได้ต้องเอาออกนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าน้ำเนี่ยเราต้องเช็คทุกวันนะคะต้องดมดูทุกวันเลยค่ะว่ากลิ่นเนี่ยยังปกติอยู่หรือเปล่านะคะถ้ายังไม่ ยังปกติอยู่เนี่ยก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าถ้ากลิ่นเริ่มไม่ดีเนี่ยต้องเปลี่ยนน้ำทันทีเลยนะคะแต่ว่าไม่ต้องเอาน้ำออกหมดก็ได้นะคะต้องเหลือไว้แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปค่ะ เพื่อป้องกันปัญหาการน็อกน้ำของกุ้งอีกนะคะเพราะว่ากุ้งเนี่ย คือเขาเป็นสัตว์ที่อ่อนไหวง่ายแล้วตัวแม่ไหมเองก็ไม่เคยเลี้ยงกุ้งฝอยมาก่อนเลยค่ะก็เลยไม่ค่อยจะรู้นะคะตอนนี้ต้องขอเวลาศึกษาก่อนค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือจะต้องเลี้ยงตามแบบฉบับของตัวเองก่อนนะคะว่า ก็คิดว่าเราก็จะคงจะเลี้ยงแบบที่เราเลี้ยงหอยขมนะคะ ก็คงจะต้องทำน้ำให้สะอาดนะคะ ส่วนเรื่องอาหารของเขาเนี่ยแม่ไหมก็มีอาหารให้เขานะคะซึ่งก็จะให้ทุกเช้านะคะเราก็จะไม่ให้เยอะค่ะ ให้รอบเดียวค่ะไม่ให้กินเยอะเพื่อป้องกันน้ำเสียด้วยนะคะนี่คืออาหารของเขาค่ะที่แม่ไหมให้นะคะเป็นอาหารของกุ้งนะคะ เป็นอาหารของกุ้งก็คือแม่ไหมเองก็เพิ่งเคยซื้อมาเนาะ กลิ่นก็จะแรงๆนะแต่ว่าให้ไปแล้วนะน้ำก็ไม่เป็นคราบไขมันเท่าไหร่นะคะแต่ว่า กลิ่นเขาจะแรงอยู่แม่ไหมก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าจะทำให้เราต้องเปลี่ยนน้ำเร็วหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องทดลองดูก่อนนะคะว่าให้อาหารชนิดนี้แล้วจะเป็นยังไงแต่ว่านี่ก็คืออาหารของเขานะคะคืออาหารกุ้งค่ะแต่ว่ากุ้งฝอยที่แม่ไหมเอาไปปล่อยเลี้ยงร่วมกับหอยขมนะคะแม่ไหมไม่ค่อยได้ให้อาหารเขาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแม่ไหมจะให้อาหารปลาซากุระค่ะแล้วก็ คือ ที่เลี้ยงหอยขมอ่ะอาหารธรรมชาติของเขา ก็เหมือนจะมีเยอะอยู่แล้วเพราะว่าบางกะละมังก็ใส่ดินด้วยนะคะเนี่ยแม่ไหมว่าจะทดลองเลี้ยงแบบใส่ดินด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเลี้ยงแบบใส่ดินเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ให้อาหารเขาเนี่ยอย่างน้อยเขาก็หาแพลงก์ตอนนะคะที่อยู่กับดินเนี่ยสามารถเป็นอาหารของเขาได้เดี๋ยวจะทดลองนะคะแล้วก็จะย้ายนะคะเลี้ยงแบบ ใส่ดินด้วยแล้วก็ไม่ใส่ดินด้วยนะคะทดลองดูว่าจริงๆแล้วเขาชอบแบบไหนเนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้ใช้ออกซิเจนด้วยนะคะเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆค่ะ เลี้ยงกุ้งนะคะต้องหามุ้งไนล่อนมาคลุมด้วยนะคะเพราะว่า นี่คือกุ้งเต้นของแท้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีการกระโดดโลดเต้นนะคะเดี๋ยวเขาจะออกนอกกระมังได้ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ